อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่างคุณธนาธรเนี่ยก็ประกาศว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะเปิดรับโรฮิงญาให้เข้ามาช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ของการค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะเป็น ผมว่าเป็นประเด็นที่วันนี้ สื่อบางช่องก็หยิบขึ้นมาพูดนะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า เรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะประเทศไทยนั้นแต่ก่อนนี้ ถือว่าถูกหมายหัวได้เลยภาษาง่ายๆแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ คนในต่างประเทศเนี่ยนะฮะมองประเทศไทยมาในแง่ที่ไม่ดีนักกับเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ มันจะมีการทั้งค้ามนุษย์ในกรณีที่เอา ต่างด้าวหรือแม้กระทั่งคนไทยเองก็เถอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวว่าเอาต่างด้าวมาแล้วก็เอาไปในธุรกิจประมงบ้างนะครับแล้วก็บางทีก็ การเอามาแล้วก็ส่งต่อไปในประเทศอื่น ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเด็นเรื่องของประมงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากจนกระทั่งนำไปสู่ประเด็นที่ลุงตู่เองพยายามเข้ามาแก้ปัญหา ถ้าเราจำได้นะครับตอนนั้น ประมงเนี่ยได้รับผลกระทบจากนโยบายของคสช.สูงมาก ด้วยที่คสช.ต้องการที่จะยกระดับเรื่องการค้ามนุษย์ของไทยให้มันดีขึ้นนะจาก tier 4เนี่ยตอนนั้นเราแย่มากเลยนะขึ้นมาเป็น tier 3ไม่ได้สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยอย่างคุณธนาธรเนี่ยก็ประกาศว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะเปิดรับโรฮิงญาให้เข้ามาช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย นั้นอัตราการค้ามนุษย์ของเราเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีขึ้น แต่ก็ยังคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะ ซึ่งตอนนั้นตอนที่รัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นั้นก็ทำให้ผู้ที่ประกอบอาชีพประมงหลายคนรับผลกระทบแล้วก็ไม่พอใจรัฐบาลพูดกันตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูอีกทีนึงเนี่ยการจัดระบบระเบียบทุกอย่างมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นและเราก็ได้ปรับระดับให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามประเด็นเรื่องของการค้ามนุษย์กับโรฮิงญาเนี่ยยังกลายเป็นประเด็นที่พรรคก้าวไกลนั้นจับประเด็นนี้มาพูดในสภาอย่างต่อเนื่อง ผมไม่รู้รายละเอียดนะฮะในเรื่องของ การมีประเด็นเรื่องค้ามนุษย์นะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกซึ้งอะไรมากมายกับเรื่องโรฮิงญา แต่สำหรับผม จะมีความรู้สึกว่าเวลาใครพูดว่าเอาให้โรฮิงญาขึ้นมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ให้เขาประกอบอาชีพในเมืองไทยอะไรแบบนี้ เท่าที่ผมจับประเด็นได้นะครับก็ โดยเฉพาะ อันนี้ผมอาจจะมีความคิดที่ ที่อาจจะไม่ได้ไปทิศทางเดียวกับคุณธนาธรอันนี้เขาพูดความรู้สึกตรงๆนะครับ แม้ว่าผมจะเคยทำงานอยู่กระทรวงแรงงานช่วงสั้นๆ แต่จากข้อมูลจากการทำงานทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย โรฮิงญามันมีที่มาที่ไปซับซ้อนมากนะครับและที่แน่ๆก็คือ ลำพังประเทศต้นทางของชาวโรฮิงญาเองเขายังไม่ยอมรับโรฮิงญานั้นโรฮิงญาก็เป็นคนที่ไม่มีสัญชาตินะ ทีนี้ประเด็นต่อมาคือถ้าเราจะรับคนที่ไม่มีสัญชาติไม่มีประเทศ ต้นสังกัดเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศเราเนี่ย กรณีที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะผลักดันไปที่ไหน อันนี้ประเด็นง่ายๆอธิบายง่ายๆด้วยภาษาง่ายๆเลยก็คือว่าเรารับแรงงานเมียนมาเข้ามารับแรงงานจาก ลาวเข้ามาจากกัมพูชาเข้ามาหรือรับแรงงานมาจากประเทศอื่นๆที่เข้ามาเนี่ย เนื่องจากเขามีสัญชาติของประเทศนั้นๆ เมื่อเรารับเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ต้นสังกัด สมมติว่าเขาทำอะไรผิดหรือว่าเราจะผลักดันเขาออกเนี่ยมันก็จะมีประเทศที่เราจะส่งกลับใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแรงงานเมียนมามาเราก็ส่งกลับประเทศเขา เวลาเป็นแรงงานมาจากลาวทำผิดแล้วก็ส่งกลับไป แต่ถ้ามันเป็นกรณีแรงงาน ที่เป็นแรงงานก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีประเทศต้นสังกัดเนี่ย ถ้าเราคิดไปให้ไกลนะครับคิดให้รอบด้าน แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าจะปัญหาเรื่องใดๆก็ตามท่านจะผลักดันเข้าไปที่ไหน เพราะเขาผลักดันไปประเทศต้นทางเขาก็บอกว่าไม่ใช่ประชากรของเขาแล้วเราจะทำยังไง นะฮะ ผมก็เลยมองว่า นโยบายของรัฐบาลที่ เปิดรับแรงงาน ต่างด้าวแต่ก็ต้องเป็นการเปิดรับ ผู้ที่เป็นคนของสัญชาติของประเทศนั้นๆเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และผมก็มองว่าการนำเข้าของแรงงานเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ในระบบอย่างถูกต้อง กรณีอย่างโรฮิงญาเนี่ยถ้าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะผลักดันไปอย่างไรนั่นหมายความว่าเราจะต้องรับเลี้ยงดูเข้าไปตลอดเลยอย่างนั้นใช่หรือเปล่า นี่คือคำถามจากผม ถามจากกรณีคนที่ไม่ได้จับประเด็นนี้ ให้ชัดเจนแบบลึกซึ้งนะแต่คิดง่ายๆแบบนี้แหละ เอาอย่างนี้เปรียบเทียบง่ายๆสงสารชาวโรฮิงญาไหมสงสารครับ มีมนุษยธรรมให้กับเขาไหมมีครับ แต่ถ้าจะให้รับมาอยู่ อย่างถาวรเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องนะ ผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไรแต่ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆอธิบายก่อนนะ ผมไม่ได้เปรียบเทียบชาวโรฮิงญาว่า เป็นสัตว์หรือเป็นหมา แต่ผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆในฐานะที่ผมเป็นคน รักหมา โอเคนะ ชัดเจนก่อนนะ เราสมมุติว่าเรามีบ้านของเราอยู่เนี่ย แล้วเราก็มีหมาจรจัด ซึ่งหมาจรจัดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ครับ มันมา ที่หน้าบ้านเรานะครับ มันไม่มีที่จะ อาศัยมันไม่มีข้าวจะกิน ในขณะที่บ้านเราเองก็มีหมา นะครับบ้านเราก็มีหมา คือผมเนี่ยเลี้ยงหมาแบบลูกเลี้ยงหมาแบบคนนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าผมเปรียบเทียบใครเป็นหมานะอธิบายชัดเจนก่อนนะ คือเป็นการอุปมาอุปไมยเฉย เราเป็นคนรักหมาเราก็มีหมาของเราแล้วเราขณะเดียวกันเราก็เห็นหมาจรจัดที่มันอยู่ที่หน้าบ้านเรา เราก็คงอดไม่ได้ที่จะสงสารและเราก็พร้อมที่จะจัดอาหารเนี่ยไปให้หมาจรจัดนอกบ้าน แต่เราคงไม่หาญกล้าที่จะให้เขาเข้ามาอยู่กับเรา เพราะถ้าเขามาอยู่กับเรา แล้วมันเกิดปัญหาจะทำอย่างไร อันนี้ก็คงเป็นวิธีการ ที่ผมเปรียบเทียบให้ฟัง แต่ย้ำอีกครั้งนะผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครเป็นหมา นะครับ แต่ว่าผมนี่เป็นคนรักหมามากผมก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา ทุกวันนี้นะครับหน้าบ้านผมเนี่ยผมก็ยังคงให้อาหารสำหรับหมาที่มันมาขอกินหรือว่ามันต้องมากินน้ำกินข้าวแต่หมาพวกนั้นเชื่อผมเถอะครับเอามาไว้ในบ้านเขาก็ไม่มีความสุขหรอกครับเพราะว่าเขาต้องการอิสระนะครับ เอาละนั้นผมคงไม่พูด ใน รายละเอียดลงไปแต่ว่าอยากให้คิดเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าเรารับเข้ามา แล้วเราจะดำเนินการจัดการจัดระเบียบอย่างไร เอาแค่วันนี้ คนเมียนมา ที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ ผมว่าประชากรที่เป็นแรงงาน เถื่อนเนี่ยคือหนีเข้ามาทำงานเนี่ยผมว่าเรายังจัดการยังให้เป็นระบบระเบียบยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ซึ่งมันไม่ใช่ความบกพร่องของฝ่ายรัฐ ซะทั้งหมด แต่มันยังมีเหตุผลเช่น นายจ้างเองเนี่ยหลายคนก็ เหมือนจะอยากจะจ้างด้วยราคาถูกหรือต้องการจะลดขั้นตอนที่มันยุ่งยากก็เลยรับเอาแรงงานเถื่อนเข้ามาอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่ง และปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่มันเกิดปัญหามากๆสำหรับ เรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อชายแดนตะเข็บชายแดนมัน ยาวอะแล้วมันก็ติดกันก็เรื่องเดินทางไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติ ผมก็เลยมองว่าจริงๆเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย คุณจะไปคิดนโยบายเปิดรับชาวโรฮิงญาเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่ออะไร ลำพังวันนี้ทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันก็เยอะ นะฮะ และโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ถ้าในเมื่อบอกว่ามองโลกไปข้างหน้ามองประเทศไปข้างหน้าเนี่ย ธุรกิจทุกอย่างเนี่ยเขาต้องการแรงงานที่เป็น skill มีทักษะ ไอ้แรงงานที่ใช้คนที่เป็น unskill เนี่ยมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป แล้วถ้าเรารับเข้ามาอีก คิดว่ามันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะครับผมกลับมองว่าเราไม่ได้ถึงขนาดขาดแคลนแรงงาน จนขนาดนั้นเชื่อผมเถอะ เปิดรับแรงงานจากเมียนมาอีกเนี่ยเท่าไหร่ก็ไหลเข้ามาครับ เปิดรับแรงงานจากลาวจากกัมพูชาก็ไหลเข้ามาครับ ไม่ต้องไปเอาโรฮิงญาเข้ามาหรอกครับ นะ บางทีเนี่ยหวังจะแค่หยิบประเด็นขึ้นมาเพื่อจะหยิบโยงบางอย่างบางเรื่อง ให้มันเป็นประเด็นทางการเมืองหรือเปล่า แล้วก็หยิบโยงไปถึง นายตำรวจ ที่ ไปอยู่ต่างประเทศ โดยที่ไม่ยอมใช้กระบวนการ ในการต่อสู้ ในทางกระบวนการยุติธรรมแต่ใช้กระบวนการต่อสู้ในการใช้สื่อในการต่อสู้ มันก็เลยทำให้เรามองแล้วรู้สึกว่า มันไม่น่าจะ เป็นทางที่ถูกต้องนะครับ ถ้าถามอาจารย์จักรก็คงพูดตรงๆชัดๆคือถ้าถามผมว่ารู้สึกอย่างไรกับแรงงานโรฮิงญาผมก็ตอบชัดเจนนะครับว่า ผมไม่เห็นความจำเป็น ใดๆ ที่จะต้องรับชาวโรฮิงญา มาเป็นแรงงานในประเทศไทย เพราะทุกวันนี้ แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็เยอะแยะ แล้วแรงงานจากปากีสถานแรงงานจาก บังคลาเทศ แรงงานที่มาจากอินเดียแรงงานจากประเทศ ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอีกหลายประเทศเขาก็อยากเข้ามาทำงานในเมืองไทยเชื่อผมเถอะ จึงไม่มีเหตุผลกลใดที่เราจะต้องเอาประเทศชาติเอาความสงบสุขเอาอะไรอีกหลายๆอย่างเข้าไปแลก ไม่มีเหตุผลนะครับ นะฮะ เราก็คงช่วยได้เพียงแค่มนุษยธรรม แล้วก็ต้องผลักดันออกประเทศไปผมว่าแนวคิดนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก่อนเอางี้ดีกว่าก่อนที่จะมีนโยบายไปช่วยชาวโรฮิงญา ช่วยมาแก้ปัญหาเรื่องของคนไทยเนี่ย ที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยเนี่ย กันดีกว่าไหม ยังมีคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่ บนภูเขาอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนซึ่งเกิดในเมืองไทยแต่เขายังไม่ได้บัตรประชาชนเป็นคนไทยเนี่ย แก้ตรงนี้ก่อนดีไหม เพราะเขาคนไทยแน่ๆ ก่อนที่จะทำตัวเป็นคุณเป็นเหมือน พระมาโปรดโดยหวังที่จะเข้าไปช่วยชาวโรฮิงญาผมว่า คงไม่ใช่ แนวทางที่ผมคิดและผมจะชื่นชอบผมไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนั้นนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเอามาแลกเปลี่ยนกันก็อาจจะมีหลายท่านอาจจะคิดเหมือนหรือคิดต่างกับผมก็ได้นะครับอันนี้เราแชร์ความคิดกันเฉยๆนะครับว่า เรื่องประเด็นของชาวโรฮิงญานั้น มันจำเป็นถึงขนาดเราจะต้อง เอาชาวโรฮิงญามาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวคิด ของพรรคการเมืองอย่างนั้นเชื่อเหรอคำถามต่อไปก็คือแล้วชาวโรฮิงญามีอะไรที่เป็นทักษะพิเศษเป็นความสามารถพิเศษ ที่แรงงานไทยทำไม่ได้หรือแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเราที่มีอยู่แล้วในระบบทำไม่ได้ ถ้ามันจำเป็นก็ว่ากันไปแต่ถ้ามันเป็นแรงงาน unskilled ทั่วไปผมว่าเชื่อเถอะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว แค่ประกาศว่าจะเปิดรับแรงงานอีกนะฮะเท่าไหร่ก็ตามนะเชื่อเถอะครับชาวเมียนมาชาว กัมพูชาชาวลาวพร้อมจะเดินทางมาทำงานในเมืองไทยอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเป็นอะไรที่มันไม่รู้ที่ผมว่ามัน ไม่เห็นด้วยเอาพูดกันตรงๆนะฮะคุณชุติมนต์บอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งกับอาจารย์กราบขอบพระคุณมากครับนะฮะคุณไพรัตน์บอกคิดเหมือนอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เรามีแนวคิดที่เหมือนกันก็เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมา เฉพาะเจาะจงกับเรื่องนี้และไอ้เรื่องนี้เรื่องที่มาพูดถึง การอภิปรายสภาเรื่องของตำรวจนะที่หนีไปอยู่ลี้ภัยไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยฮะผมว่าเรื่องนี้ ค่อยๆเจาะลงไปจะเห็นครับว่าอะไรนะฮะที่มันอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังในประเด็นนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอย่าฟังความด้านเดียวอย่าฟังเพียงแค่คำพูด นะฮะ จะไม่ว่าจะเป็นผ่านสื่อหรือว่าผ่าน การอภิปรายในสภาแต่เราควรจะคุยด้วยเหตุด้วยผลนะฮะด้วยเหตุด้วยผล เอาหลักฐานมาชี้แจงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นณเวลานั้นอย่างไรนะฮะแล้วก็ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในสังคมนี้นั่นเองนะครับ คุณชาอาคมบอกทำอย่างไรให้คนไทยที่จบไม่เลือกงานไร้ สำนึกเอาแต่สบายแหม จริงๆนะคุณอาคมขณะวันนี้ผมเจอโพสต์มาโพสต์หนึ่งใน ออนไลน์ผมยังตกใจเลยเขาบอกว่า โพสต์นั้นเขียนไว้นะครับบอกว่า อย่าเลือกงาน ให้อดทนให้ต่อสู้ นะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ หลอกลวงให้คนนั้นจมปลักอยู่กับ สารภาพเดิมของชีวิตที่ไม่มีความก้าวหน้าเขายังตีความอย่างนั้นเลยครับคนบางกลุ่ม ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีความจนในหมู่คนขยันนี่มันเป็นเรื่องจริง แต่มันก็จะมีคนประเภทหนึ่งที่มาบิดว่าไม่จริงหรอก นะฮะ อย่าไปเชื่ออันนี้มันเป็นแค่ เขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่เอามาใช้ชโลมใจหลอกล่อคนที่จะต้องทำงานให้ทำต่อไป จริงๆแล้วในสังคมไทยเนี่ยใครที่ขยันใครที่มีความสามารถใครที่มีวิสัยทัศน์ดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ให้โอกาสไม่ได้มีใครเข้ามาบังคับครับว่า คุณจะไม่สามารถร่ำรวยได้คุณมีวรรณะมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่มันยังมีคนที่พยายามจะ สร้างวาทกรรมแบบนี้ออกมาจริง ไอ้คำว่าไม่เลือกงานเนี่ยผมจำได้เลยนี่คือความจำที่เป็นความทรงจำที่ได้รับการหล่อหลอมถูกสอนมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนนะฮะแล้วก็ถูกกล่อมเกลานี้มาตลอดและผมก็มีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะว่าคนเราถ้าไม่เลือกงาน ตั้งใจทำงานแล้วทำให้มันรู้ให้มันเจาะลึกถึงแก่นยังไงก็รวยได้ เวลาเราไปประเทศญี่ปุ่นท่านเห็นไหมครับ ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรสักอย่างเขาจะทำแบบจริงจังมาก รุ่นทวดเขารุ่นปู่ทวดของเขา ทำเรื่องของ ไวน์เขาก็จะถ่ายทอดแล้วก็จะทำไวน์มาจนเขาเชี่ยวชาญเรื่องนั้น ใครที่เขาปลูกข้าวทำข้าวทำเกษตรเขาก็ถ่ายทอดความรู้และเจาะลึกจนเชี่ยวชาญเรื่องนั้น เขาสามารถทำได้ครับ แต่ของไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องนี้แหละครับที่มองว่า อย่าไปอะไรนะอย่าไปเชื่อกับคำสอนแบบนั้นเขากำลังหลอกล่อ คือถ้าคนเรามันไม่มีความอดทนไม่มีทางที่ใครจะสำเร็จได้ ความเก่งเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่ง สำหรับความสำเร็จ แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีความอดทน ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามถ้าไม่มีความอดทนไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ มันเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดนะฮะเวลาผมบรรยายเวลาที่พูดกับเยาวชนถ้าผมมีโอกาสผมจะสอนเสมอเลยว่าต้องมีความอดทน คนเราต้องอดทนอย่างชาญฉลาด คนเราต้องอดทนนะฮะ บางคนเนี่ยอดทนแบบไม่ฉลาดอันนั้นก็เขาเรียกว่าอันนั้นก็ซื่อบื้อนะครับมันต้องอดทนบนความชาญฉลาดที่รู้จะทำอะไร ต้องเรียนรู้ต้องค้นหาความรู้จากมัน ไม่ใช่เคยทำอะไรก็ทำแบบเดิมๆโดยไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะฮะเมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะอย่างวันนี้มาตอนบ่ายผมก็ไปวันนี้ก็ไปทำสวนเหมือนเดิมนะฮะก็ทำสวนไปก็ดูธรรมชาติไปแล้วก็คิดไปนะฮะว่าเราจะทำอะไรต่อไป คนที่ทำเกษตรจริงๆเราจะต้องเรียนรู้อะไรจากมันเยอะแยะเลยนะครับนอกจากความสุขความเหนื่อยมันเหนื่อยแน่ๆครับแต่ว่า มันจะต้องมี มีแรงบันดาลใจซึ่งแรงบันดาลใจมันสำคัญแต่แรงบันดาลใจจะไม่ประสบความสำเร็จถ้ามีแรงบันดาลใจแต่ขาดความอดทน ขาดการเรียนรู้นะฮะคุณต้องอดทนอยู่กับมัน และคุณจะเข้าใจมันนะครับและจะทำได้ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ คุณมนทิชาบอกญี่ปุ่นกฎระเบียบของเขาดีมากนะการหล่อหลอมการสอนไง ในญี่ปุ่นเขาจะมีการสอนหล่อหลอมการสอนให้เกิดความรักชาติภาคภูมิใจในความเป็นคนญี่ปุ่นภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของตัวเอง นะครับผมคิดว่านั่นคือเสน่ห์ของเขาแล้วก็เป็นอะไรที่ ทำให้ประเทศเขาก้าวหน้าขึ้นแต่คนไทยเนี่ยมันจะมีอีกกลุ่มประเภทหนึ่งประเภทที่ด้อยค่าความเป็นไทยทุกอย่างอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีนะแม้ขนาดภาษาไทยยังว่าไม่ดีเลย นะฮะ ยกมือไหว้ก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีนะฮะบางคนเนี่ย ไม่รู้ว่าเพราะดูถูกภาษาไทยรากเหง้าตัวเองหรือเปล่าเลยเขียนผิดเขียนถูกนี่ก็ไม่รู้นะครับคุณอารีบอกที่บ้านกำลัง อะไรนะ มังคุดยังต้องเอากัมพูชาเลยใช่ต้อง บางทีการเกษตรเนี่ยถ้าอยู่แถวภาคตะวันออกเนี่ยนะครับก็จะให้พี่น้องเพื่อนบ้านจากกัมพูชามาทำเรื่องนี้ฮะพวกการเกษตรเนี่ยแต่เวลาทำการเกษตรเนี่ยกระทรวงแรงงานก็ต้องรับรู้เรื่องนี้ฮะซึ่งเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับว่าเวลาเป็นแรงงานภาคการเกษตรเนี่ยเขาไม่ได้มาทำงานได้ตลอดทั้งปีเมื่อหมดมังคุดจะให้เขาทำอะไร นะฮะเพราะเขาเข้ามาในช่วงฤดูกาลไงเป็นแรงงานต่างด้าวตามฤดูกาลซึ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องช่วยกันหาทางออกแล้วก็ เรากำลังขาดแคลนแรงงานที่มาทำแบบนี้นะฮะก็อันนี้ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่ผมได้อยู่กับกระทรวงแรงงานแล้วก็พอจะมองเห็นภาพโอเคนะครับวันนี้เห็นเมื่อกี้แป๊บๆคุณพจนาถามหาว่ามีกลอนไหมเนาะช่วงนี้ผมไม่ได้เขียนกลอนเลยนะเดี๋ยวจะพยายามเขียนฮะมัวแต่วุ่นๆกับ เรื่องของการเกษตรเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าข้าวผมเอาข้าวมาเพาะแล้วมันมีอยู่ถาดหนึ่งอะข้าวผม คือผมมัวแต่ไปทำงานอื่นแล้วก็ลืมเข้ามาดูสุดท้ายเนี่ยเมล็ดข้าวที่ผมเพาะไว้เนี่ยมันขาดน้ำมันก็เลยไม่งอกซึ่งผมเสียดายมากนะครับแต่ว่า ในอีกล็อตหนึ่งเนี่ยก็ งอกละประสบความสำเร็จละแต่ว่ากำลังจะย้ายมันลงไปสู่ แปลง ผมกำลังจะปลูกข้าวอีกประเภทหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ปลูกข้าวในนาผมจะปลูกข้าวในกระถาง เป็นความตั้งใจว่าจะปลูกข้าวในกระถาง เพื่อจะ control เรื่องปริมาณน้ำเรื่องปริมาณของปุ๋ยนะครับ โดยเป็นการทดลองนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเพาะกล้าสูงประมาณคืบหนึ่งแล้ว ก็เป็นข้าว ที่ต้นสีชมพูนะครับก็จะทดลองดูว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็เลยมัวแต่ไปคลุกกับ ดินที่เอามาปลูกว่ามันเป็นเลนมันเป็นดินโคลนพอหรือยังมันเหลวพอหรือยังปริมาณน้ำเป็นอย่างไรมันโดนแดดแค่ไหนก็มัวแต่ทดลองอยู่นะครับเดี๋ยวจะพยายามเขียนกลอนแล้วจะมาอ่านให้ฟังนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมกับการทำการเกษตรต่อไปด้วยนะครับแล้วหลังจะเอาคลิปมาให้ดูเอาภาพมาให้ดูนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างต้นไม้เป็นไงบ้างแต่วันนี้ที่แน่ๆคือดอกลำดวนออกแล้วน่าจะลำดวนนะ <laughs> เดี๋ยวเอารูปมาลงในเพจให้ดูนะครับวันนี้ขอจะลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับดูแลสุขภาพนะครับมีความสุขนะครับสวัสดีครับ